สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะจะมาพบกับเด็กจิ๋วในเวอร์ชันที่แม่เนี่ยไม่ค่อยเคยเห็น
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าแต่งหน้าสวยงามหรือใส่ชุดแบบหวานแหววนะ
ติวสอบ
อันนี้ไม่ใช่ คือว่าติวหนังสือ เอานี่ไอ้นี่มันเกี่ยวอะไรกับการติวหนังสือคะ
ทับดาว
ทับดาวไม่เกี่ยวนะคะ
เหงาไง
สมัยก่อนน่ะที่อยู่โรงเรียนเก่าอ่ะคือโรงเรียนเก่าอ่ะไม่ติวเลย
ตั้งใจอยู่ ไม่ติวเลย
เพราะว่าโรงเรียนเก่าอ่ะการสอบอะไรมันก็ไม่เหมือนกับอันนี้นะใช่ไหม
ติวเลย
เดี๋ยวป้าสงสัยมากคือโรงเรียนเก่าหนูไม่ติวเพราะว่าเพื่อนไม่ติวหรือว่าอืม
คือ
เพราะมันเพราะมันเข้าใจอยู่แล้วในห้องไงคะ
เพื่อนติวกันแต่หนูไม่ติว อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่ใช่
อ้าวที่โรงเรียนเก่าเพื่อนติวกันไหม
ไม่ติวต
ไม่หรอก
ิวแค่บางคนแบบบางคนเขาก็ตั้งใจติวแต่กลุ่มหนูไม่มีใครติวเลยสอบมันไม่มีแบบ midterm มันไม่มีมันไม่ได้มีสอบ
เออ
final อย่างนั้นอ่ะ
ใช่มันไม่มีสอบแบบวันที่เป็นวันสอบจริงจังแบบ midterm ปลายภาค
มันจะมีแค่ตอนโตอ่ะ
มันจะมีแค่คือตอนเล็กๆนะไม่มีสอบ เลย
end of อันนี้ key stage
เออ ครั้งเนี้ยพอ
พอมาอยู่โรงเรียนใหม่แล้วมันทำไมครับมันไปต้องติว
ไม่เพราะว่าด้วยเพื่อนด้วยแหละเพื่อนเขาติวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่คนที่แบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนก็ติว
เขาติวแบบโรงเรียนไทยอ่ะ
ก็หนูก็เลยคิดว่า
คือแบบว่าเด็กโรงเรียนไทยเวลาจะสอบ midterm ปลายภาคถือว่าสำคัญมากใช่ไหมป๊า
คือมันสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะ
สมัย สมัยเราเด็กๆอ่ะปลายภาคนี่คือแบบเฮ้อคือแบบที่สุดแล้วต้องแบบ
อันนี้เวอร์แล้ว
มันจริงมันต้องมันสำคัญที่สุดในชีวิตสำหรับเด็กไงไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้ว
อ้าวจริงๆ แม่นอนหลับแล้วอ่านหนังสือแล้วหนังสือตกไปข้างเตียงขนาดนั้นเลย
ส่วนใหญ่เป็นงานแล้วก็จะอ่านจนวินาทีสุดท้ายก่อนเข้าห้องสอบเป็นแบบอ่านอ่าน
เออ เออ อ่านอ่าน
ก็พวกหนูว่าก็อ่านหน้าห้องสอบกันแบบ
อ่านอ่าน
เออ
ตอนจะแบบจะแบบจะเข้าไปแล้วยังทวนกันอยู่เลยว่าอันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
ใช่ก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี
นั่นแหละโรงเรียนไทยเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่การติวกับเพื่อนน่ะมันทำให้จำได้ดีกว่าติวคนเดียวเยอะเลยนะพอติวคนเดียวบางทีเราก็เบื่อเบื่อแล้วก็ท้อแท้แบบว่าทำไมจำไม่ได้สักทีติวกับเพื่อนเราจะแบบแข่งกันตอบแข่งกันตอบอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนไทย ติวกับแม่เล่า ติวกับแม่
ติวกับแม่ออติว vocab ภาษาอังกฤษอะแม่อะ
ติวใหญ่เลยติว
แม่ออกเสียงไม่ได้สักคำแม่บอกว่าเกิดมาไม่เคยรู้จักเลยทั้งที่แม่จบต่างประเทศ
มันยาก เขาบอกว่าแม่แม่จบต่างประเทศทำไมแม่ไม่รู้มันเป็นคำศัพท์ที่ยากมากปายากมากแบบยี่สิบคำแม่รู้จักอยู่สามสี่คำอ่ะจะถามเธอ
อ่ะมาเดี๋ยวหนูเลือกเดี๋ยวหนูเลือกเอาง่ายๆก่อนละกัน
ป้าป๊า บางคำนี่แบบฮะอย่างอย่างเงี้ยอะอย่างบางคำอ่ะรู้
เอ่อ คำว่า
มาถามป้าเลย
surreptitiously
ฮะ
surreptitiously
ออกเสียงไม่ถูก
surreptitiously S U R I E P T I T I O U S
อ๋ออร่อยแล้วกันนะอร่อย
แปลว่าอะไร อร่อย
จะมี definition มาให้และให้เราใส่คำศัพท์
จะให้คำว่า arrogantly or แม่อาจจะออกเสียงทุเรศขอโทษนะคะ presumptuously confident อย่างเงี้ยเราก็จะต้องใส่ให้ถูกว่าอันเนี้ยมันคืออะไรคือ
Eloquent แล้วก็ใส่ว่า
อ๋อเติมคำช่องว่าง
คำว่า cocksure อย่างนี้แล้วก็จะต้องแต่งประโยคว่า
อ๋อ ง่ายง่าย
hypocritical
ก็ไอ้นี่ไงฮิปโปไง
หมูเด้งเหรอ
หมูเด้ง
อ่ะ suavity
ฮะ
suavity smoothness politeness อะไรอย่างงี้มันมัน
เออไม่รู้หรอกใช่ไหม อ่ะเรียกว่า
มันเป็นคำศัพท์ยากมาก
ไม่ยากระดับหนึ่งอ่ะ
ความยากความยากของศัพท์นี้คือเทียบกับอินเตอร์จริงๆเป็นไงฮะ
ป้า
ยากกว่าง่ายกว่าหรือไง
ก็พอๆกันนะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่แบบอยู่ในเรื่องอยู่แล้ว แต่หนูว่าเวลาอ่านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยของโรงเรียนเก่าอ่านยากกว่าโรงเรียนนี้อ่านเนื้อเรื่องที่มันง่ายกว่า แต่ว่าคำศัพท์เขาเอามาสอบไงเขาเอามาสอบ
คำศัพท์ก็ยาก คำศัพท์ยากเพราะว่ามันเป็นศัพท์บางทีเป็นศัพท์เฉพาะศัพท์อะไรที่แบบ
มันเป็นศัพท์แบบสมัยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยบางที
เออศัพท์ยากมาก
แต่ว่าที่โรงเรียนเก่าเรียนแบบเกี่ยวกับเชคสเปียร์ศัพท์เชคสเปียร์นั้นยากกว่าเยอะ
นั่นก็ยากเออ
อ่ะก็คืออยู่ช่วงเนี้ยคือระหว่างการสอบสอบไปแล้วสองวิชามีภาษาอังกฤษกับเลข
กับแบบอ่า
กับ math
อ่าแล้วเลขเลขเลขหนูติวอะไรบ้างคะเลข
เลขโอ้โหเยอะมากอธิบายไม่ถูกเลยมันก็จะมีแบบ how to graph แบบ solution ต่างๆแบบ equation ซึ่งอันนั้นเป็นง่ายๆแต่มันจะแบบคือเรียนเรื่องเดียวกับที่โรงเรียนเก่านะแต่ว่าการทำวิธีนู่นนี่นั่นหรือแบบโจทย์อ่ะมันจะให้ยากกว่าประมาณสี่ห้าเท่าเลย
ไม่เหมือนกัน เลขยาก
อย่างเช่นเรื่อง transformer
ฮะ
Transformer
แต่ผมเมื่อวานแม่ที่เป็นฮะ
เดี๋ยว transformation อะ ไม่เมื่อกี้บัสเพิ่งขึ้นมา
Transformer ไอ้บัมเบิลบี
Transformer เพลงใหม่แล้วทีนี้ใช่ไหมเออมันเป็นแบบ
อ๋อ
transformation มันก็จะมีแบบ rotation หรืออะไรเงี้ย แต่มันจะแบบไม่ใช่เป็น shape แบบหมุนหมุนมันจะเป็นแบบว่าเป็น graph เป็น line เป็นแบบ equation มาแล้วต้องแบบว่าเป็น absolute value หรืออะไรเงี้ย มันก็จะเรียนยากกว่าที่โรงเรียนเก่าอะไรเงี้ย
ที่สอบไปสองวิชาข้อสอบที่โรงเรียนเนี้ยถือว่ายากหรือง่ายคะ
มีใบงาน
ไม่แต่ว่าคือถือว่ายากกว่าโรงเรียนเก่าแต่หนูคิดว่ามันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะ เพราะว่าแบบมีรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยขู่มาว่าแบบว่าอุ้ยอันเนี้ยยากมากเลยนะ
ยากกว่าเก่าแต่ง่ายกว่าที่คิด ขู่ไว้
แต่พอมาทำแล้วก็เออก็โอเคนะไม่ได้ยาก
หนูอาจจะเป็นเด็กหัวดีไงคิดใน
ไม่ใช่
คิดในแง่บวก
เดี๋ยวดูผลสอบเดี๋ยวดูผลสอบ
ไม่ใช่คือมันไม่ได้ยากเท่าที่คิดแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะแค่แบบ
อืม ไม่ได้ทำได้แบบโอ้ย easy อย่างนี้อืม
ชิลชิลตอนแรกคิดว่าแบบในห้องสอบจะเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่
ไหนดูดูเลขที่ประมาณไหน
ก็คืออันนี้มันจะแยกเป็น chapter ก็คืออันเนี้ยก็อย่างนี้เป็นแบบ solving inequality by addition and subtraction ก็คือที่มันจะเป็น
เข้าใจไหมคะ
มันจะเป็น inequality มันจะมาแบบนี้แบบ r ลบวงเล็บลบห้าตืดตืดอันนี้ลบสองแล้วเราก็ต้องเอามากราฟในนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบง่าย มันจะมีแบบยากแล้วแบบมันจะให้โจทย์อ่านบางทีอ่าน นี่เห็นไหมอันนี้เป็น
ส่วน
by multiplication and division มันก็จะเป็นแบบว่า
คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวป้างงไม่เข้าใจเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เกี่ยวเรื่องอะไรอ่ะ
มากกว่าน้อยกว่าเหรอแล้วยังไงแล้วเอาไปทำกราฟ
ไม่ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีแบบ more than or equal to แล้วมันก็ต้องอ่านโจทย์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหาไปอ่านนี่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  feel อย่างนี้
คือ
อันนี้เป็นวิธีการทำก็คือ solve มันจะมาเป็นโจทย์ยาวๆอย่างนี้ เราก็ solve ออกมาได้เท่ากับในนี้มา
แก้สมการ
อ๋อแก้สมการสอง
แล้วเป็น
แต่ว่า we have to
ตัวแปร
สมการ
to graph it on a number line อะ
ก็คือเป็นสมการนั่นแหละแต่ว่าแบบ a มากน้อยกว่าลบสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอเป็น inequality ก็คือเป็นน้อยกว่ามากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมการบางอันนะมันจะเป็นแบบ x เท่ากับ
inequality ก็คือเนี่ยมันจะมีแบบว่า ไปสองด้านมันก็จะมีแบบ or and หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ and ก็จะมีสองอันไปสองด้านหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบว่า solution ก็จะแปลว่าไปสองทางทำไมมันมีอันที่ยากกว่านี้แบบต้องกราฟนู่นนี่นั่นเลย ก็คือถ้าเกิดว่าต้องเอาเป็นต้องเอาอันเนี้ยไปกราฟ ถ้าเกิดเป็นแบบ more than หรือ less than อ่ะมันจะเป็นเส้นปะแล้วเราก็ต้อง color in แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ more than or equal to หรือ less than or equal to ก็คือเป็นเส้นทึบจริงวันจันทร์มีสอบ science กับ social ซึ่งเป็นวิชาที่หนูไอ้นี่ที่สุดแล้วอะ
ชอบที่สุดชอบที่สุด
กลัวที่สุดชอบที่สุด <laughs> กลัวที่สุดเหรอ
อ่ะไซแอนเรียนเรียนต้องติวอะไรบ้างคะ
science เด็ก fossils แบบ carbon film แล้วก็เอ่อ trace fossil แล้วก็อะไรต่างๆมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าจะต้องท่องอีกทีไปท่องกับเพื่อนใช่ต้องท่องจำนู่นนี่นั่นแล้วก็โซเชียลก็ต้องท่องจำเหมือนกันต้องจำว่าแบบว่าในแบบแบบว่าเผ่าพันธุ์นู่นพันธุ์นี่ในสมัยก่อนคือเนื่องจากว่าห้องเราเนี่ยเมื่อเราเรียนเป็น
ก็คือเป็นการท่องจำไหม
textbook ใช่ไหมมันก็จะมีเพื่อนในห้องเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นอัลบั้มให้เป็นหนังสืออันเนี้ยสมาธิ science summative เห็นไหมมันก็จะมีเป็นแบบ
โอ้แล้วเขาถ่ายรูปมา
รวม
textbook มา
ใช่
เยอะมาก
ให้เหรอ
ถ้ารวมทุกหน้าเลยว่าแบบว่ามีอะไรเรียนเรื่องอะไรบ้าง
เลย อันที่จะสอบบทที่จะสอบใช่ไหม
ใช่อันที่จะสอบเนี่ยมีแยกมามีหลายอันเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเพื่อนหนูทำไมถึงดีแบบเนี้ย
ก็ก็เขาก็สลับกันถ่ายก็มี
ช่วยช่วยกันทำใช่ไหมคือ textbook อันเท่านี้เลยนะที่เคยให้ดูอ่ะ
ใช่ช่วยๆกันถ่าย นี่อันนี้วิชาโซเชียล
อ๋อโซเชียลก็มี social study
แล้วก็บางคนอาจารย์เขาจะมาใส่ไว้ให้แบบใน Schoology ว่าแบบออกหน้าไหนบ้างแต่จริงๆมันอาจจะมีแบบมากกว่านั้นเพื่อนก็เลยถ่ายมาให้เยอะ
อ๋อแม่เห็นคือแม่เข้า Schoology เขาได้อาจารย์อาจารย์ที่เป็นสอน science อะเขาอะไรไม่รู้มาใส่ใน Schoology เยอะแยะเลยเมื่อวานก่อน
ๆอาจารย์โจแอน
อาจารย์โจแอนอ่ะเออ
เออใช่ใช่ใช่
ทูโรจีก็เป็นแอป
ใช่ เป็นแอปเหมือน Google Classroom อย่างเงี้ยแต่ว่า
เหมือนกับ เออ
Schoology มันจะมีใส่เกรดใส่อะไรได้ด้วยแล้วก็
เนี่ย วิชาโซเชียลก็คือเรียนแบบเป็นเหมือนแบบ
นั่นแหละ
The Aztec อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องจำปีว่ามันมีอันไหนแล้วก็แบบว่า ของเขาแบบเผ่าพันธุ์มันแบบอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยแบบอะไรค่ะ เห็นไหม
ก็คือพวกประวัติศาสตร์นะ
ประวัติศาสตร์ของ
ของชาวยุโรปพวกนี้ใช่ไหม
ของเม็กซิโกของอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบมีแบบชาวนู่นชาวนี่เขาแบบ
อืม
อะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายแบบว่าเช่นแบบเขาแบบคนเนี้ยเป็นคนที่แบบเป็นคนบอกว่าโลกอ่ะมัน
อืม อืม
orbit around the sun ไม่ใช่ sun orbit around the โลกอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เขาเรียนเรื่องชั้นหินชั้นดินฟอสซิล เอ่ออะไรการตกตะกอนสะสมเอ่อแบบไหนเป็นฟอสซิลแบบไหนใช่ไหม
ใช
เออแต่ว่าเขาก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษไงวันนั้นเขาให้แม่ดูอยู่การบ้านเขาอ่ะมันก็จะบอกว่า
่ อ๋อเป็นแบบ environmental impacts อะไรอย่างเงี้ยเกณฑ์เกี่ยวกับส่วนใหญ่เป็นแบบ
เออ
climate change หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ถ้าหนูจำได้ว่ามันมีอย่างอื่นแต่หนูจำไม่ได้แล้วว่าเรียนเรื่องอะไรบ้างอะแต่ต้องติวอีกทีแบบ
ใช่
ecosystem อะไรอย่างนี้
<laughs> คือน้องพิมพ์เนี่ยมีการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนสอบนานไหม
หนึ่งวัน
จริงเพื่อนหนูไม่เพื่อนหนูเขาอ่านกันแบบล่วงหน้านานเลยนะแบบอาทิตย์ก่อนหน้าเป็นอะไรอย่างนี้
เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเออ
ไม่ได้เดี๋ยวลืม
แต่ว่า ไม่แต่ว่าเพื่อนหนูไม่มีใครอ่านก่อนเป็นเดือนหรอกแต่ว่ามีแบบว่า
อาทิตย์สองอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก่อนที่จะสอบอะไรเงี้ยเริ่มอ่านอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอ่ะอ่านก่อนมันสอบกับหน้าห้องสอบเลยแมทอะจริงๆแล้วหนูไปอ่านหน้าห้องสอบเลย
อ่า
มีได้ไม่ลืมไง
คือ
ใช่ไหม
คือมันมีไม่ตอนเช้ามันมีเวลาก่อนเข้าห้องสอบนานอยู่แล้วก็เข้าไปสอบเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีเวลาเบรกประมาณแบบเป็นครึ่ง
อืม
เสียง
ชั่วโมงเลยก่อนไปสอบอีกวิชาหนึ่งเราก็จะมีเวลานั่งติวศัพท์อ้าวหนูนี่ไงหนูติวจากอันนี้แหละ
ไม่พอนะ ครึ่งชั่วโมง
ทันเหลือเฟือเลยนั่งเล่นเกมต่อด้วย
ได้ประโยชน์เลยใช่ไหม
โอ๊ย รู้ไหมว่าเวลาแม่สอบ final อ่ะแม่ต้องแบบว่าไม่ไปไหนหยุดล่วงหน้าแบบหยุดสอบหยุดแบบอ่านหนังสือสอบแบบอย่างน้อยอ่ะสองอาทิตย์เนาะอาทิตย์สองอาทิตย์เลยป้าป๋า
อ๋
แล้วตอนเย็น
อืม
อ
ทุกวันจะต้องแบบอ่านอ่านอ่านสองอาทิตย์อ่านอ่านจนดึกจนดื่นอ่านจนหลับไปสี่ทุ่มนี่
<laughs> อืม
อ่านถึงกี่โมงประมาณ
สี่โมงมั้งห้าโมง
สี่สองทุ่มวันนั้นที่มาเอา
อ๋อสองทุ่มสองทุ่ม
เอาการสับกันประมาณสองทุ่มหลังจากนั้นบอกพอแล้วแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็เล่นเกม
ก็แบบหนูลง story แล้วเพื่อนก็
เออเพื่อนเป็นไง
reply มาว่าคนนี้ไปเที่ยวตลอดเลยไม่ติวเลยนะคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ลงรูปไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเพื่อนแซว
แล้วเพื่อนก็แบบว่า แล้วบางคนก็แบบทำไมไม่ติววะแบบไม่กลัวสอบไม่ได้หรอหนูก็เลยแบบโอเคงั้นเราติวกันก็ได้ก็โทรติวกับเพื่อนในกลุ่ม
อ่าทีนี้ถามว่าการติวกับเพื่อนได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้ประโยชน์หนึ่งมันจะทำให้เราอยากติวมากขึ้นเพราะมันไม่ไม่น่าเบื่อเท่าติวคนเดียวสองแบบว่าเราช่วยกันถามไปสลับถามไปถามมามันจะได้เช็คว่าเออเรารู้จริงๆมากน้อยแค่ไหนแบบเราอ่านเองบางทีเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูใช้อะไรใช้วิดีโอคอลหรือใช้อะไรคะ
ก็โทรในไอจีค่ะ
คนไอจีอืม
นี่จริงๆ science เมื่อกี้มันคือมันคือ types of preservation ที่มันมีแบบว่า preserve remain carbon film mineral replacement mold cast แล้วก็ trace fossil
โอเคเข้าใจละอืม
อืมเข้าใจ
แล้วก็มันจะมีชั้นดินเนี่ยเห็นไหม
อืม
เราก็ต้องจำว่าเนี่ยมันคือแบบว่า superposition original horizontally lateral continuity อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายไอ้นี่ด้วยอ่ะภาษาไทยกับกับ
ชั้นหินชั้นดิน
Buddhism อ่ะหนูตายแน่แต่ Buddhism ไม่มีสอบนี่
มันมันยาก มี
ก็
นี่ไงแม่เห็น
มันก็ท่องจำไหมเหรอคะเด็กจิ๋วใช่ไหม
Buddhism ก็สอบ
เออตายแล้วมาอาจารย์มารยาท
นี่ไงมีจีนมีจีนมีอันนี้อะไรไทยไทยจีน Buddhism
อันนี้ไทยจีนแล้วก็ Buddhism อันเป็นวิชาที่แบบเครียดจีนอ่ะโอเคเนี่ยติวอยู่จีน
จีนเนี่ยจิ๋วเก่งใช่ไหมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหนูเก่งจีน
ไม่หนูอะได้เกรดสี่จีนตลอดเลยครึ่งเทอมที่แล้วก็ได้
อืม
อืม
เกรดสี่นะแต่ว่ามันจำยากแบบว่าว่าฉันเมอหนี่ว่าฉันเมอปู้หัวเจียอะไรเงี้ยแต่ว่าสอบที่โรงเรียนเนี้ยยากกว่ามากเพราะที่เซนซีเฟนอะมันจะเป็นพินอินแต่อันเนี้ยคือเป็นตัวจีนล้วนถามเป็นตัว
คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพินอินคือ
ก็คือพินอินมันจะคือไอเนี้ยไอตัวที่มันเป็นภาษาคำอ่านภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
ตัวภาษาอังกฤษเป็นคำอ่านอ่ะ
ตัวคาราโอเกะ
ไม่ใช่คาราโอเกะมันจะเป็นพินอินของจีนโดยเฉพาะคือมันใช้
พินอิน
alphabet ของ ภาษาอังกฤษแต่มันออกเสียงก็ไม่เหมือนอ่านก็ไม่เหมือนแล้วมันจะมีแบบสระแบบห้าขั้นหลับไอ้ตืดตืดแล้วก็ตืดแล้วก็ตืดอย่างเงี้ย
เออมันจะมีสัญลักษณ์ไงว่าขีดขึ้นขีดลงออกเสียงไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วจำทั้งหมดเลยก็คือต้องจำทั้งหมดนี้
แล้วโรงเรียนนี้ไม่เป็นเป็นทีพินอินแล้วเป็นอะไรนะ
คือมีมีตัวจีนถามเป็นตัวจีนตอบเป็นตัวจีนต้องจำหมดเลย
นี่ตัวจีน
อ๋อเป็นตัวแบบเนี้ยยึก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 แบบนี้ใช่ไหมเล็
ตัวอักษรจีนแต่
ไม่อย่างนี้นะฮันจือ
อืมเออช่างเถอะ
ก็คือถามเป็นอย่างนี้ตอบเป็นอย่างนี้ซึ่งมันยากมากแล้วมันจะถามเป็นแบบประโยคไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเซนซีเฟนมันจะมีแค่แบบโยงคำศัพท์กับรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบสอบแบบน้อยๆมากเลยแล้วก็มี speaking test ด้วย ตายนะ
ภาษาไทยก่อนภาษาไทยเรียนเรื่องอะไร
ภาษาไทยงงมากภาษาไทยมันจะมีเรื่องอะไรนะ
ให้แม่ติวได้ภาษาไทย
มันจะเป็นแบบว่าเขียน how to เขียนจดหมาย แบบต้องใส่วันที่ตรงนี้แล้วก็ต้องเรียน
อ๋อเรียน
เรียนคือเรียนอย่างใหญ่ไปมากเอ้ยจากเล็กไปมากก็คือเป็นซอยเป็นบ้านเลขที่ก่อนแล้วเป็นซอยแล้วเป็นถนนเป็น
อ๋อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแขวงเขต
จำได้จำได้
ออ่าอ่าเราเรียนเรา
ถนนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนเด็กก็คือต้องต้องเขียนจดหมาย
เรียน เราก็เรียนต้องเขียนจดหมาย
แล้วก็มันจะเป็นจดหมายก็ต้องจำว่าเป็นเรื่องก่อนหรือเรียนก่อน
เรียนเออ
อ่า
อืมอืม
แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ก็เป็นมีแบบว่าไอ้ที่ทับอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันคือเป็นจดหมายแล้วก็
สิ่งที่แนบมาด้วย
เอิ่มเนื้อหามันต้องแบบตรงกับที่โจทย์กำหนดมาแล้วลงท้ายต้องแบบว่าด้วยความนับถือด้วยความเคารพนับถือแล้วก็ต้องมีแบบชื่อลายเซ็นหรืออะไรเงี้ย
ลงท้าย อันเนี้ยหนู หนูได้ใช้จริงนะลูกในชีวิตประจำวันหนูได้ใช้จริงตอนโต
จะเขียนจดหมายตอนไหนอ่ะ
ไม่ใช่ก็เขียนเมลเขียนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนโตมันจะได้เขียนบางทีเขียนอีเมลหรือหรือแบบไปติดต่อ
เขียนโน้ต
ไม่
ราชการ
เขียน
แต่หนูก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษไงตลอดเวลาเขียนอีเมลอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ บางทีอะไปติดต่อราชการน่ะเขาจะบอกว่าเออเขียนเขียนเป็น
ราชการ
อ๋อคือต้องใช้จริงๆเหรอคะ
จดหมายคำร้องมาอ่ะไปเขียนจดหมายคำร้องมาหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเขียนบางทีมันอาจจะต้องมีการเขียนบ้าง
อ่า อาจารย์บอกว่ามันอยู่รอบตัวเราแบบจดหมายที่โรงเรียนให้ผู้ปกครองก็ต้อง
ใช่ใช่
อืม
ต้องจำจำไว้ด้วย
ต้องต้อง
อืมหรือบางที
อะไร
ได้ใช้
อ่ะแม่ต้องเขียนจดหมายไปที่โรงเรียนเพื่อบอกว่าเออฉันจะต้องลาไปถ่ายคลิปเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีเขียน
ก็ต้องมีคำนู่นคำนี่
อ่าอย่างแม่เขียนก็ลงท้ายรักนะจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็ต้อง
อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่
อันนั้นมันคือจดหมายส่วนตัว
ด้วย อืม
รู้ว่าเขาแกล้งใครจะไปรักนะจุ๊บ
อ๋อ คำอะไรนะศาสนากาสิทธิศาสสิทธิภาษาดุสิต
ๆบาลีสันสกฤต
บาลีสันสกฤตด้วยอ่ะแล้วแบบว่าเรื่องที่หนูเรียนมันมีบาลีสันสกฤตแล้ว how to อ่านแล้วแปลว่าอะไรอย่างเช่นแบบว่าวิชา Buddhism อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าสนุซัมซุสุสัมสุสัมแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยในข้อสอบมาแล้วหนูอ่านไม่ได้เลยคือมันจะเป็นสอเสือสระอุแล้วก็สอเสือแล้วก็มีกลมๆข้างบนแล้วก็เป็น
ฮะ
slash แล้วก็มีตอเต่าสระอุข้างกลมข้างบนเขียนคำอ่านว่าอ่านว่าอะไรแล้วหนูมั่วมากเลยอ่ะหนูคิดว่าหนูน่าจะสอบตกเขียนว่าแปลว่าอะไรแล้วไปดัดใช้ในชีวิตจริงยังไงหนูก็แถมั่วเลยอะว่าเราควรเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
หนูไม่รู้เลยอะ
เดี๋ยว คือไออ่านว่าอะไรพอได้แต่แปลว่าอะไรเนี่ย
แล้ว
แต่คำแปลมันมันไม่รู้หรอกเนาะจำไม่
แต่แต่ยากละ
หนูไม่หนูไม่รู้เลยอะเหมือนเพื่อนเขาเรียนกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่เคยเรียนเลย
ได้หรอก
พุทธศาสนาเก็บคะแนนได้ดีนะใช่ป่ะภาษาไทยพุทธศาสนา
ดี ดีด็อกเหรอหรืออะไร
ไม่
ด
ถ่ายละครไงแล้วหนูพวกหนูตลกได้คะแนนบวก
ี เรียนเรื่องอันนี้ไงพระถังพระถังซัมจั๋งใช่ป่ะ
อ๋อขอให้ทำโครงงาน
ใช่เรียนเรื่องพระทางซัมจังและพระทางซัม
ไม่ใช่พูดใหม่
พระธรรมซัมจัง
ไม่ใช่
พระทางพระทางซัมจังพระทางซัมจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
พระทางซัมจัง
พระถัง
พระถังซัมจัง
ถูกป่ะ
เออ
เรียนเรื่องพระถังซัมจังแล้วก็
เออ
แปลกๆแม่งแปลกๆอ่ะ
พระถังซัมจัง
ไม่รู้
แปลก
ก็มี <coughs> ทำเป็นแบบการเผยแพร่พระพุทธศาสนาการเผยแพร่พระพุทธศาสนา
ฮะ
ๆเผย
การเผยแพร่
เผย
แผ
พระพุทธศาส่นาเผยแพร่มันไม่เอก
เผยแผ่ อ่ะฟังจำไว้
แอพอรอไม่เอกแพร่
จำไว้หนูจำจนวันตายเผยแพร่กับเผยแผ่ใช้ต่างกันเผยแผ่ใช้ในทางสิ่งที่ดีเช่นเผยแผ่ศาสนาเผยแพร่เนี่ยไว้ในทางแบบทั่วไปอ่ะเนี่ยวิชาพละมีสอบไหม
สอบไปแล้วค่ะ
สอบอะไรคะ
แบต
เทอมที่แล้วหนูลงแบดใช่ไหมสนุกมากเลยนะ
สอบปฏิบัติ
สอบปฏิบัติก็คือแบบเสิร์ฟแบบตีแบบวิ่งคอร์ดหน้าหลังตีแบบเสิร์ฟแบ็คแฮนด์แล้วก็มีแบบลูกตากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ลูกดาบ
ฮะ
ลูกดาบ
หึ
ที่มันจะเป็นแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดตีให้มันแบบเร็วๆพุ่งๆแบบผ่านแค่แบบ
ลูกตบ
ไม่ใช่ผ่านแค่แบบหน้าเน็ตไปแค่นี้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 ลูกดาบ
เขาเรียก
ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ใช่
ลูกอะไรนะ
อาจารย์เป็นคนไทยอาจารย์ลุง
อันนี้เหมือนกับเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่ป๊าต้องการได้ experience เอ่อไอแบบเนี้ยได้ประสบการณ์การแบบความกดดันในการ
ความ
อ๋อคืออยาก
สอบเออ
จริงจัง
ให้ลูกเครียดเครียด
ไม่ใช่เครียดแบบว่าเออแบบชีวิตมันสบายไปไหมให้ให้มันไปกดดันนิดนึงอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกกดดันตามที่ป๊าอันนี้ป่ะ
อืม ไม่ได้กดดันมากนะ
แต่แม้ว่าเขาก็
อ้าวเหรอ
หนูไม่ได้กดดันขนาดนั้นหนูไม่ได้เครียดเท่าเพื่อนคนอื่นนะแบบหนูติวก็จริงแต่แบบหนูไปเครียดหน้าห้องสอบแล้วพอสอบเสร็จมันก็เป็นช่วงเวลาเป๊ะๆหนูไม่ได้แบบว่านั่งเครียดติวหลายๆวันก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหนูรู้ชะตากรรมอยู่แล้วก็คือถ้าวิชาไหนทำได้ก็จะแบบโอเคพยายามจำให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าวิชาไหนรู้สึกว่า
ชิลอ่ะคือเขาติว
topic เนี้ยทำไม่ได้อยู่แล้วอ่านไปก็ไม่ได้อะไรก็จะไม่อ่าน
เฮ้ยผิดแล้วมันก็ต้องพยายามอ่านให้ได้สิ
ไม่อ่านไปแล้วมันไม่เข้าหัวจะไปอ่านอีกรอบทำไมอ่ะ
เฮ้ยต้องพยายามอ่านสิอย่าทุกคนคะอย่าไปเชื่อพี่พิมพ์นะคะพี่พิมพ์ผิดนะคะเชื่อแม่นี่เราต้องพยายามตั้งใจอ่าน
<laughs> อย่าไป คือ เด็กจิ๋วอย่างหนึ่งเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่มีความกดดันอะไรเลยต่อให้เขาแขนขาดเขาก็ไม่เครียดขาขาดก็ไม่เป็นไรโดนระเบิดก็ไม่ซีเรียส
ใช่ เครียดอย่างเดียวจะไม่ได้พวกของติ่งหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็วันนั้นอ่ะคือวันเดียวที่หนูรู้สึกว่าเครียดที่สุดในชีวิตคือวันที่ไปคอนเสิร์ตไม่ทันอันนั้นอ่ะ
อืม
ที่แม่ดู
คือร้องไห้อ่ะแล้วที่แม่ดูเวลาผิดอันนั้นคือเป็นวันที่หนูร้องเสียใจและเครียดที่สุดในชีวิตแล้วอันนั้นอ่ะ
แม่ดูเวลาผิด ซึมร้องไห้ เออแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยแต่ว่าคือไม่ว่าจะอะไรอ่ะเขาก็จะชิวๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูชิลอยู่แล้ว
หนูจะดูเพื่อนหนูบางคนอ่ะเครียดกับการสอบมากถูกไหมแบบว่าเครียดเครียดเครียด
ไม่เพื่อนแบบบางคนเหมือนที่โรงเรียนเก่าเองก็ตามอ่ะก็ถือว่าเครียดนะที่ป๊าบอกทำไมโรงเรียนเก่าชิลไปอยากให้หนูเครียดจริงๆแล้วเพื่อนเขาก็เครียดกันนะแบบอ่านหนังสืออ้วกแตกอย่างนี้เลยนะ
อืม อย่าพูดนะ นี่บางคนก็คือว่า
เออบางคนแบบเครียดมาก
เราอะเห็นเขาไงคือว่ามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาถ้างั้นจะมาดูอะไรจะมาดูจากหนูไม่ได้เพราะว่า มด
เอออย่าเอาเขาเป็นบรรทัดฐาน
อ่ะนั้นโดยสรุปโดยรวมการสอบที่โรงเรียนนี้กับ
เพราะว่า ชิลนะ
เทียบกับอินเตอร์จริงๆก็คือ
หนูว่ายากกว่านิดนึง
ยากกว่าแต่ว่าก็ยังชิลสำหรับเด็กจิ๋วใช่ไหมสรุปอย่างนี้
Everything chill for you
everything ชิลอยู่แล้วแต่ถ้าสำหรับเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนก็บอกไม่ชิลนะแบบยากมากเครียดมากแบบเพื่อนก็แบบพอออกมาจากห้องสอบก็คิดว่าทำไม่ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูหนูไม่รู้ว่าหนูทำได้ดีหรือไม่อ่ะ
คือเขาเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมเขาเป็นคนแบบว่าโอเคก็พยายามอ่านไปแหละแต่ถ้าสมมติไอ้หัวข้อนี้มันไม่ได้อะเป็นแม่หรือเป็นคนอื่นก็จะแบบเครียดเครียดเครียดว่าตายแล้วตายแล้วแต่ถ้าบอก
เพราะบางข้อหนูก็มั่วๆก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็มันไม่ได้อะเขาก็จะปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าก็ไม่ได้ก็อ่านไปถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็มันไม่ได้จริงๆจะไปเสียเวลาเครียดทำไม
แล้วได้ข่าวว่าหนูสอบเสร็จคนแรกของห้องประจำเลยเหรอ
เออเพราะหนูหนูไม่
เพราะอะไร
ตกคนแรกเหรอ
หนูงงมากเลยไม่ว่าจะเป็นสอบย่อยสอบใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูจะทำเสร็จหนูทำเสร็จนานมากเลยนะหนูก็มองไปรอบๆห้องมองแบบเพื่อนที่ฉลาดที่สุดในห้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนยังแบบนั่งเขียนนั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เขาทวนไง
ไม่จิ๋วเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากไง
แบบยังอยู่หน้าแบบครึ่งครึ่งอยู่เลยแล้วหนูก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าหนูเผลอข้ามหน้าไหนไปแล้วหนูก็ย้อนย้อนย้อนดูทำหมดแล้วนี่หนาแล้วหนูก็จะแบบนั่งรอนานมากไปถึงหลับไปเลยนะหลับไปตื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เฮ้ยบ้า รู้
จริงๆจริงๆหนูสา บอกเลยว่าอาจารย์พูดอย่างนี้
เปิดข้ามหน้าแล้วมั้ง
หนึ่ง math อะตอนสอบ math อะเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง you have a half you have an hour and a half left แล้วหนูก็แบบหันไปมองนาฬิกาจริงด้วยเวลามันผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองทำไมแบบหนูทำไปแค่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบหนูก็เลยหลับไปสองสามตื่นใช่ไหมแล้วตื่นมาหนูก็เห็นว่าอ๋อเริ่มมีเพื่อนหนูสองสามคนวางปากกาแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอหนูหลับไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอาจารย์ก็บอกว่าใครที่เสร็จแล้วเอามาส่งได้ออกไปได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเอาไปส่งแล้วก็ออกไปหนู
ไม่ไม่ยอมทวนอ่ะถ้าทวนกลับมาอีกรอบหนึ่งมันมีมีเวลาถึงขั้นนอนหลับแล้วหลับอีกรอเป็นชั่วโมงเธอก็ทวนอีกรอบหนึ่งเธออาจจะ
มันเครียดเกินคือเราอุตส่าห์แบบปล่อยวางนี้เราทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราจะแบบมานั่งเครียดอีกรอบทำไม
จะ ผิดนะคะท่านผู้ชมน้องๆดูไว้แบบนี้คือผิดถ้ามีเวลาต้องทวนอ่าโอ
ค่
อ่ะโอ
เค
ะ
เคก็เดี๋ยวให้เวลาเด็กจิ๋วไป
ติวเหรอ
ติวไปอ่าน
ติวเหรอ
แล้วก็
หนังสือ
จะสอบจะสอบเนี่ยเดี๋ยวเสร็จละแล้วก็ปิดเทอม
ช่วงนี้เออ อีกประมาณสองสามวันก็สอบเสร็จปิดเทอม
สองวันแล้วก็มีปาร์ตี้
ปิด โอเคค่ะก็อ่ะไปติวต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจตั้งใจสอบดีๆ
ตั้งใจนะ
ตั้งใจ
ทวนทวนโอเคไหมมีเวลาทวนอย่าหลับ
ทวน ทุกคนตอนนี้เป็นไงบ้างคะสอบเสร็จกันยังแล้วสอบยากไหมหรือทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะบ๊ายบาย